สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระพุทธรังสีส่องโลกนะครับ เห็นไหมฮะ รุ่นสร้างโบสถ์นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผมเรามาชมรายละเอียดข้างในกันเลยดีกว่าครับ หน้ากล่องก็เป็นแบบนี้นะฮะ ข้างในก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญกระไหลนะฮะกระไหลทองหยดน้ำนะ เห็นไหมครับ รูปทรงหยดน้ำนะครับ ถ่ายยากนิดนึงนะฮะ เห็นไหมไม่โฟกัสให้เลยนะครับ นี่โฟกัสแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นกระไหลทองนะครับ เงาเงาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธรังสีส่องโลกนะครับ เห็นไหมครับ รูปทรงหยดน้ำนะฮะ ตรงนี้เขียนเป็นวัดพุทธสวรรค์นะฮะ เห็นไหมครับ วัดพุทธสวรรค์นะฮะ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผม ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ถ่ายยากนิดนึงนะครับ เราลองมาลงกล้องกันดูดีกว่าครับ ลองมาลงกล้องกันดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นหน้าพระพุทธรังสีส่องโลกนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อกระไหลนะครับ พื้นก็จะเป็นแบบคล้ายๆกระจกเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เงาๆเลยนะฮะ พระไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ด้านล่างเขียนเป็นพระพุทธรังสีส่องโลกนะครับ วัดพุสวรรค์นะฮะ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม สำหรับด้านหน้าฮะ ก็สวยงามเลยนะครับ ไม่โฟกัสให้นะครับ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ก่อนจะดูด้านหลังก็ดูขอบก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ เรามาชมดูด้านหลังครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นนี่สร้างอุโบสถนะฮะ สร้างโบสถ์นะฮะ สร้างโบสถ์นะครับ ขออภัยนะพูดผิดนะครับ ด้านหลังก็เป็นรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ พ.ศ. 2555 นะครับ ปี 55 นะฮะ เห็นไหมครับ เราลองมาลงกล้องกันดูดีกว่าครับ นี่เห็นไหมครับ กระไหลทองนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ เห็นขุยแดงๆไหมครับ นั่นคือกำมะหยี่ที่กล่องนะครับ ติดมานะฮะ ครับนี่มีโบสถ์นะ ตรงกลางเหรียญด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์นะครับ เห็นไหมครับนี่ถ่ายยากนิดนึงนะฮะ ถ่ายยากนิดนึงนะครับ ด้านล่างเขียนเป็นรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ เห็นไหมครับ พ.ศ. 2555 นะครับ นี่สวยงามครับ โอเคครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ ถ้าพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดสงสัยคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาตอบผมจะตอบนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับสั้นๆนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม